พาเพลินคนเก่ง น้องชื่อพาเพลินหมาเก่ง หมาน้อยหมาเหยิน หมาน้อยหมาเหยิน เหยินสีของแม่เอาเงยมองหน่อยมองเนี่ยถือแอปเปิลไว้อยู่เนี่ยไม่อยากกินหรอ เนี่ยทำหน้าสวยๆนะทำหน้ามันๆนะ อ่ะ 1 2 3สวยค่ะสวยเก่งมาก เก่งนะคะ เก่งเก่งเข้าไปใกล้ๆกัน เก่งทำหน้าสดใสหน่อยสดใสหน่อยเร็วๆสดใสเป็นไงหน้า สดใสซาบซ่าหน่อยเร็ว สดใสซาบซ่าหน่อย โอเคขอหมุนนะขอหมุนนะขอหมุนนะ นั่งเฉยๆขอหมุนนะนี่ นี่ พาเพลิน เอ้ยกระบองเพชรตันซอก โอ้ยอันนี้นี่นี่ เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวขอดูจมูกหน่อย ดูแขวหน่อยแขวโอ้ยสวยคนสวยน้ำลายย้อยเต็มเลยมันต้องถือไว้เนาะไม่งั้นถ่ายไม่ได้เย้ยเดียว ไม่งั้นไม่ได้รูปที่น้องมองกล้องมองยิ้มยิ้มแบบเนี้ย สิ่งที่ต้องการคืออย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีขนมรออยู่ที่มือนะ โอเค อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ ดีๆอีกทีนึงอีกทีนึง yes เอาไปเห็นไหม เห็นไหมเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ สวยค่ะน้องพาเพลินคนสวยนะคะโอเค โอเคค่ะสวยเลิศค่ะเยี่ยมค่ะ good girl ค่ะโอ้ยโอ้ยนับแล้วนะ1 2อันนี้ไม่มีขนมที่มือแล้วนะคะ3 4 5 6 7เดี๋ยวสิสวยๆไว้8 9 9คัด โอเคไปเอารางวัล ไปเอารางวัลมา ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน เลย โอเค เนี่ยดมไว้นะเนี่ยของแม่ พาเพลินจะได้ไม่ไปเผลอกินกับคนอื่นเข้าใจไหมคะ ดมเนี่ยเฉยๆนะเนี่ย ไม่ได้นะอันนี้ของแม่นะคะหนูรู้ไว้นะ หนูจะได้ไม่เผลอกินนะ คอยนะอันนี้ของแม่ เก่งมากแล้วอันนี้ของหนูเนี่ยหนูกินได้เห็นไหมเก่งมากเลย นะไม่ต้องอยากกินของคนเข้าใจไหมคะมันมีเกลือรู้ไหม พาเพลินมันเก่งเพลินมันเก่งถ้าไม่ใช่ของมันเนี่ยมันจะไม่สวบเข้าไป นะโอเคนะเห็นไหมเห็นไหมไม่ได้อยากกินแต่แอปเปิลเห็นปะ คอยไป เคมากเกมากเก่งมากค่ะเก่ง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 